สวัสดีค่ะทุกท่าน กลับมาพบกับมี่เจ้าของ Wellness Spa นะคะ วันนี้มี่จะมาแนะนำตัวว่ามี่คือเจ้าของ Wellness Spa แต่ว่าตอนเนี้ย Wellness Spa เนี่ยทางห้างอ่ะเขาเอาพื้นที่คืนไปแล้ว ก็เขาเอาพื้นที่คืนไปแล้วก็คือเราจะยังไม่มีหน้าร้าน แต่ว่ามี่ก็เลยผันตัวมาเป็นเทรนเนอร์สอน เพราะเราเคยมีร้านค้าอยู่ตั้ง 4 ปี แล้วเราบริหารงานได้กำไรทุกเดือนนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์การนวด นวดที่เด่นๆที่มี่ขายดีมาก คือนวดรีดเส้น แล้วก็ขัดผิวให้ขี้ไคลมันหลุดอะค่ะ เจลขี้ไคลแล้วค่อยขัดน้ำนม แล้วก็นวดหน้า 24 ขั้นตอน 24 ขั้นตอนในที่นี้คนจะงงว่า เอ้ยทำไมมันเยอะ นวดไม่เหมือนที่อื่นค่ะ เพราะว่านวดด้านนี้ 12 ขั้นตอน แล้วก็นวดอีกที่หนึ่ง 12 ขั้นตอน แล้วก็มาร์กนะคะ ตัวนี้ครีมนวดหน้าของเราก็ใช้เป็น BSC นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้ของที่มีคุณภาพนวดแล้วหน้าใสเลย หลังจากทำเสร็จหน้าใสเลย มี่ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคอร์ส คือจริงๆแล้วคอร์สของมี่เนี่ย 5,999 ขายแค่หน้าอย่างเดียว เพราะว่าหน้าเนี่ย 24 ขั้นตอน รวมเช็ด รวมการมาร์ก รวมการนวดไหล่เนี่ย มัน 5,900 แต่ตอนเนี้ยลดเหลือแค่ 4,999 บาทนะคะ มีเรียนหน้าแล้วแถมนะคะ ฟังดีๆ แถมการนวดรีดเส้นรีดสอนลายเส้นกล้ามเนื้อ นวดรีดเส้น แถมการนวดรีดเส้น แล้วก็มีการแถมเกี่ยวกับการขัดผิว ขัดผิวที่ขัดให้ขี้ไคลลูกค้าหลุดออกมาก่อน ลูกค้าก็จะเห็นว่าขี้ไคลมันหลุดหลุดออกมาเลยนะคะ แล้วค่อยขัดด้วยน้ำนมตามด้วยพอลูกค้าไปอาบน้ำผิวเขาจะนุ่มเด้งอย่างเงี้ยทำให้เราขายคอร์สได้นะคะ ตรงเนี้ยแล้วทีเนี้ย 4,999 เราสอน 5 วันนะคะ ที่คอนโดลุมพินีนะคะ เราจะมีคอนโดเอาไว้training สำหรับสอนนักเรียนโดยเฉพาะเลยกรุ๊ปรับไม่เกิน 5-6 คนนะคะกรุ๊ป2คนเราก็รับใครก็ตามที่พาเพื่อนมาเรียน 1 คนอะยังไม่กล้าเรียนมาเรียน 2 คน มี่จะแถม BSC ตัวนี้ให้นะคะ 1 กล่องมูลค่าเกือบ 1,000 บาทนะคะ อันนี้เนื้อครีม BSC ดีมาก เพราะว่ายิ่งนวดหน้าใสเลยนะคะ BSC ตัวนี้ อันนี้ของจริงไม่มีจกตานะคะ นี่นี่ของ BSC เลยนะคะ แล้วก็เนื้อครีมเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย คือพอเวลานวดหน้าใช้แค่นิดเดียวน้ำมันตรง oil เนี่ยมันจะนวดได้เกือบทั้งชั่วโมงนะคะ คืออันเนี้ยมี่จะแถมให้มูลค่าเกือบพัน ถ้าเกิดใครมาคู่กันนะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วข้ออย่างที่ 2มี่จะแถมหนังสือประกอบการสอนไปให้ด้วยคือ หนังสือเนี่ยมันจะมีอยู่3 หน้าคือหน้าแรกสอนเกี่ยวกับเทคนิคการนวดหน้า ว่ามี10 24 ขั้นตอนอะอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวคุณลืม แล้วก็นวดรีดเส้นมีท่าอะไรบ้าง แล้วก็ขัดผิวท่าอะไรบ้างนะคะ นี่จะเป็นหนังสือที่เราจะให้ฟรีนะคะ ก็คือว่า 3 ก็คือครีมเนี่ยแหละ คุณก็จะได้ผลประโยชน์ถึง 3 อย่างถ้าใครมาเรียนกับมี่นะคะ ซึ่งคอร์สแค่ 4,999 เนี่ยมันถูกมากแล้ว เรียนแค่ 5 วัน จบตกแค่วันละ1,000 บาท แค่นั้นเองนะคะ และมี่รับประกันว่าถ้าใครเรียนแล้วแบบเหมือนกับเรียนแล้วยังเป็นไม่เป็นบ้างแล้วไม่กล้าพูดหรือแบบ นวดหน้ายังไม่เป็นค่ะคุณมี่อะไรอย่างเงี้ยมี่จะสอนจนกว่าจะเป็นนะมี่จะสอนจนกว่าจะเป็นแล้วมี่จะขอนักเรียนที่แบบว่าไม่ใช่ว่ามาเรียนเพื่อเอาใบนะคะ เพราะเราเป็นฝ่าย advance แล้วไงคือเราเป็นถึงเจ้าของแล้วอย่างเงี้ยคือเราไม่มีการให้ใบเราเป็นเทรนเนอร์เฉยๆถ้าเกิดคุณต้องมีใบมาก่อน คุณต้องมีพื้นฐานการเรียนมาก่อน คุณถึงจะมาจับหน้าลูกค้าได้ คุณถึงจะมาเรียนแบบพวกรีดเส้นได้ คุณถึงจะมาเรียนพวกแบบว่าอะไรที่มัน advance ที่ช่วยส่งเสริมให้ แต่มี่จะบอกให้ว่าการลงทุนแค่ 4,999 เนี่ยคุ้ม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณจะได้นวดหน้าไอ้ 24 ขั้นตอนไปตลอดชีวิตเลยตลอดการที่เป็น therapist ของคุณแล้วก็ได้หนังสือเผื่อลืมไงเผื่อลืมแล้วก็มีหนังสือไว้เปิดดูได้ แล้วก็มีครีมที่เราจะแถมให้ด้วย แล้วเราสอนที่คอนโดด้วยนะคะคอนโดลุมพินีเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ให้ลงรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ ลงมาถึง มี่จะขับรถพาไปที่คอนโด ใกล้นิดเดียว 5 นาที แล้วก็ถึงคอนโด เราจะเรียนกันตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงทุกวันติดกัน 5 วันนะคะ ตอนนี้เราคอร์สเนี่ยถ้าเกิดลูก นักเรียนเรียนแล้วไม่เข้าใจนะคะ ไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เป็นมี่จะไม่ปล่อยนะเพราะมี่ถือว่าลูกค้าจ่ายเงินมาแล้ว 5,000 บาทนะคะ และอย่างมี่เนี่ยประสบการณ์ตอนที่เป็นเจ้าของสปาเนี่ยตอนนั้นอะ30 30 32 ตอนนี้มี่จะ 36 แล้ว แต่บางคนอาจจะไม่รู้อาจจะไม่เชื่อถืออาจจะนึกว่า